มาจ้ามาเก็บจ้ะ แดดดีดีวันนี้ แต่พรุ่งนี้ฝนจะตกจ้ะเพื่อนๆอืม นี่นะ ยอดมันน่ากินมากเลยนะ เอาแต่อ่อนๆเนาะ มาจ้ะเพื่อนๆ ยอดผักตั๊กแตนหรือว่าถั่วพู ฝรั่ง เก็บ น่าจะเป็นรอบนี้แล้วก็ไม่รู้รอบต่อไปจะได้เก็บหรือเปล่านะ เพราะว่าต้องดูว่าเขาออก ปีนี้ออกช้านะ เพราะว่า มันมันเย็นจะอากาศ มันไม่ร้อนน่ะ มีงานเข้านะ เดือนหน้าเนี่ย ช่วงเห็ดมาพอดีเลยมั้ง เดี๋ยวดูก่อน ว่าจะทำดีไหม ทำก็เหนื่อยมากเลยนะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆนะ นี่อีกสักหน่อยนะ เดี๋ยวจะลองดูว่าไหวไหม มีเยอะนะแต่มันต้องเอื้อมไกลเลยไม่อยากไปเอื้อมมาก เอาเท่าที่เด็ดได้จ้ะ นี่เราก็เอายอดอ่อนๆเนี่ยจ้ะเดี๋ยวไปเก็บตรงโน้นอีกหน่อยหนึ่ง ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะ เราก็ใส่บูท ใช้ได้อยู่บูทเนี่ย ยอดอ่อนๆนะ นี่ยอดแค่นี้ นี่นะจ๊ะ แมลงมันก็กินนะหนอนนะเมื่อกี้ที่บ้านเนี่ยบ้านลุงนะ อะไรนะหนอนกิน ยอดถั่วอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆสงสัยจะได้กินสี่ห้าฝัก นี่เพี้ยก็ลงนะแต่เดี๋ยวเราลวกน้ำร้อน นะเพื่อนๆเราจะลวกน้ำร้อนนะพวกนี้ ผักที่เก็บเนี่ย ลวกน้ำร้อนหน่อย ตอนนี้เริ่มแก่แล้วต่อไปก็คงไม่เก็บแล้วจ้ะให้เขาออกดอก พอละเอาแค่นี้แหละเอาไว้เขาออกดอก เหมือนกระถินฝรั่งนะจ๊ะ แต่ไม่ใช่นะกินไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าดอกมันเป็นช่อๆอย่างเงี้ยจ้ะ ช่ออย่างนี้อย่ากินนะจ๊ะ กินไม่ได้จ้ะ ถ้าส่วนใบอะไรนี่คล้ายๆเลยนะแต่ถ้าดูช่อดอกแบบนี้ไม่กินนะจ๊ะกินไม่ได้จ้า มันสวยดีนะ ลวกจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวกินกับน้ำพริก รวมกับผักโขมจ้ะ บะเลงแจ่วของเราอีกแล้วนะจ๊ะคราวนี้เห็ดผึ้งแม่มดเลยนะจ๊ะ ถ้ากินแล้วยังยิ้มอยู่ก็โอเคนะจ๊ะคราวหน้าโผล่ขึ้นมานี่เก็บอย่างเดียวเลยจ้าแต่ดูแล้วจ้าใช่จ้า ป่นเห็ดผึ้งแม่มดนะจ๊ะ แล้วก็ใส่หมูชิ้นนะจ๊ะเพื่อนๆทุกอย่างคั่วหอมกลุ้งเลย กินด้วยกันนะจ๊ะตามสไตล์คนอยู่ต่างแดนเลยจ้า ที่สุดแม่มดก็เสร็จเรา ป่นป่นนะจ๊ะเพื่อนๆสับสับสับตำเครื่องคั่วคั่วคั่วนะจ๊ะ เห็ดผึ้งแม่มดนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้เราก็ได้ทำการ ป่นนะจ๊ะ แล้วก็ใส่หมูชิ้นจ้าใส่ตามใจชอบเลยมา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 เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เพื่อนมาเลยเห็ดผึ้งแม่มด ป่นนะจ๊ะ ยุมียุมีนะจ๊ะทุกคนมาเลยจ้าวันนี้ผักเพียบเลยจ้า